สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาผัดดอกหอมนะคะ ก็เนื่องจากดอกหอมจะสุกง่ายมากๆเลยนะคะแอดเมย์ล้างทำความสะอาดหั่นแช่ตู้เย็นไว้ล่วงหน้านะคะแล้วก็ปรุงรสไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า เอาใส่ตู้เย็นจะจะได้กรอบนะคะแล้วก็ผักเป็นสีเขียวน่ารับประทานก็ปรุงใส่น้ำมันหอยนะคะแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วก็ตัดโดด้วยน้ำตาลทรายไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเราก็ทำต่อแล้วก็เจียวกระเทียมนะคะน้ำมันเราก็ใส่ไม่เยอะนะคะผัดกระตับนะคะตับแอดเมย์ซื้อมาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะแอดเมย์ก็เอามาหมักนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนี่นะคะเราก็หมักนะคะ เอานำมาหมักด้วยซอสนะคะซอสน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตัดน้ำตาลไปหนึ่ง หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนชานะคะในตับนะคะแล้วก็หมักไว้นะคะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ตับจะนิ่มนะคะเพราะตับก็สุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เตรียมไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วเนาะ ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะทั้งตับทั้งผักนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ดอกหอมก็จะสุกง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆ ตับก็เหมือนกันนะคะเราก็จะไม่คนมากเนาะเดี๋ยวจะเละนะคะ ก็ทำกินง่ายๆสไตล์เอสเมย์นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ใครใครมัก ผงนัวก็ใส่ผงนัวไปนะคะแต่เอสเมย์ใส่ตัดน้ำมันตัดด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะตัดตัดด้วยน้ำตาลทรายไปนะคะก็นิดหน่อยว่าเดี๋ยวเอสเมย์ไม่ชอบทานหวานกันนะคะ ก็ประมาณเอสเมย์ใส่ไปแค่ประมาณครึ่งช้อนชาเองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะในผักนะคะปรุงไปเลย แล้วก็ ซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะก็ใส่ไปไม่มากนะคะ น่าจะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะได้นะคะเพราะว่าในในตับเราก็หมัก ไปบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมรสทีหลังเอานะคะเพื่อนๆค่ะเอสเมย์ก็จะไม่ ไม่คนมากนะคะกระทะใบนี้เอสเมย์ไม่ชอบใช้เพราะว่าเขาจะจะไอ้นี่ข้างๆเนาะจะไหม้ข้างๆ <laughs> หรือว่าเป็นที่แก๊สเราก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> แต่กระทะใบอื่นทำไมมันไม่เป็นเนาะ กระทะอีกใบเมื่อวานเอสเมย์ผัดซีอิ๊วตั้งเยอะนะคะก็ไม่เป็นอะไร เมย์ไม่อยากเอ่อคนมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตับจะเละเนาะ แล้วก็ตับก็จะสุกง่ายนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็อร่อยตรงที่เราจะหมักพวกตับพวกหมูอะไรไว้แค่นี้เองนะคะ มันก็จะนิ่มนะคะตับจะนิ่มนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะผักก็เหมือนกันนะคะเป็นต้นหอมผักหอมนี้ก็จะสุกง่ายๆมากเลยนะคะเราก็เลยต้องปรุงไว้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ซื้อมานะคะกำ ที่ตลาดได้เยอะมากเลยนะคะยี่สิบบาทถ้าเป็นในหมู่บ้านเอ็ดเมย์ <laughs> นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็ คนไม่กี่ทีก็สุกได้สุกแล้วนะคะ ก็ไฟแรงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผักก็จะเขียวนะคะนี่ค่ะ กรอบและเขียวแล้วก็น่ารับประทานนะคะถ้าเราเอานำไปแช่หรือว่านกน้ำแข็งนะคะล้างด้วยน้ำแอร์แช่ด้วยน้ำแข็งไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะกลับไม่กี่ทีก็สุกแล้วนะคะ ผักหอมนะคะผักหอมนะคะใส่ตับนะคะเมนูง่ายๆแต่ทานอร่อยนะคะสไตล์เอสเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เองนะคะ เราก็เอสเมย์ก็ชิมรสนิดนึงนะคะแต่เอสเมย์คิดว่าโอเคแล้ว อืม เพื่อนค่ะ อร่อยแล้วนะคะ ก็แค่นี้นะคะเอสเมย์ก็ปิดเตาแล้วใช้ได้แล้วนะคะสุกแล้วเพื่อนๆ อืมนะคะนี่นะ สีสันน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ผัดผักหอมนะคะใส่ตับนะคะเพื่อนๆค่ะก็กระทะใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะมาจ้ามาจ้ามาทานกับแอดเมย์นะคะ